ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงาน เช่น ไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับประโยชน์ของงาน พร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงาน
พิษโควิด-19 คราวนี้ทำให้วงการกุ้งไทยสะเทือน นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโชว์จากเมนูเด็ดของจังหวัดสงขลาเพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์แก่ประชาชนเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคดังกล่าว อย่าลืมนะครับส่งผลให้มีกลุ่มคนลักลอบหลบหนีเข้าเมือง จังหวัดสงขลาจึงได้กำหนดมาตรการควบประกาศนียบัตรแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ผ่านการอบรมอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเมื่อพ้นโทษหวังว่าทุกคนจะกลับตัวกลับใจ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี 2563 เรียบร้อยแล้ว จังหวัดสงขลามีผู้ได้รับรางวัลใบประกอบเกียรติคุณจำนวน 2 รางวัล เพื่อรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้สอนได้แก่ นางสารัญญาสิทธิโชติพงศ์ครูชำนาญการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ 2 รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้สนับสนุนได้แก่ นางสาวนาริชาผลยฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนพลวิทยา และในโอกาสนี้ขอกราบเรียน
นะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องหมายแสดงถึงความทุ่มเท ครับไป ประสิทธิ์ประสาทวิชาของลูกเสือให้กับให้เป็นผู้มีศีลธรรม มีจริยธรรม แล้วก็มีระเบียบวินัยนี้ตลอดไปขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือได้ดลบันดาลประทานพรให้ทั้งสองท่าน
สัตว์ทะเลหายากนะครับสัตว์น้ำเกยตื้นต่างๆแจ้งเบาะแสการทำลายปะการัง แล้วก็กองทัพเรือภาค2ครับในภารกิจต่างๆที่
นะครับ อันนี้กำชับเด็ดขาดว่ามีไม่ได้นะครับ แล้วก็ในการหลบหนีเข้าเมืองก็เป็นเรื่องที่เขาต้อง พยายามนะครับ เพราะสถานประกอบการใดๆก็ตาม หรือชุมชนหมู่บ้านก็ตามนะครับ ก็ฝากคือการจัดชุมนุมต่างๆนะครับ ทั้งที่ไม่เป็นทางการและเป็นทางการ โดยมีแบบแผนรูปแบบอะไรต่างๆมา ทีนี้การจะอนุมัติคนโดยถูกต้อง แต่ที่สำคัญคือรวมคนโดยไม่ถูกต้องแบบไม่เป็นทางการ ก็จะมีให้เห็นที่ค่อนข้างจะ ดังมากนะครับ ค่อนข้างจะมากทีเดียว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาติดตั้งมาได้ยังไง ก็ฝากแต่ละหน่วยที่สาธารณะต่างๆที่ก็จะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ตรงนี้เนี่ยต้องพยายามเข้มงวดนะครับ มากกว่าประชากรของจังหวัดอีกนะฮะอันนี้ก็เลยต้องช่วยกันเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ
ทางบราซิลก็พุ่งแซงขึ้นมาครับของสหราชอาณาจักรครับถ้าเกิดสังเกตดูตอนไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นเรื่องของการ ล็อกดาวน์รายพื้นที่แล้วก็มาตรการบังคับ